สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของนักเตะหลายๆคนกันดีกว่านะ ไม่ได้เจาะจงไปที่คนใดคนหนึ่ง แต่เราเนี่ยนะครับจะพูดถึงนักเตะระดับโลกที่เรียกได้ว่าถูกจดจำกันในความเก่งนะครับ หรือว่าถูกจดจำในบุคลิกภาพที่ดีนะ แล้วก็พวกเขาทั้งหมดที่เราจะยกมาเนี่ยไม่เคยโดนใบแดงเลยนั่นเองนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าใบเหลืองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่การไม่มีใบแดงเลยเนี่ยได้โชว์ให้เห็นเลยว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่เคารพเกมการแข่งขัน แล้วก็เคารพคู่ต่อสู้เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะระดับท็อปเลยนะครับผมถูกจดจำในฐานะแบบนักเตะระดับสุดยอด และพวกเขาไม่เคยโดนใบแดงเลยครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าอังเดรส อินเนียสตานั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นกองกลางขั้นเทพเลยถูกไหมซึ่งจริงแล้วเนี่ยอินเนียสตาเนี่ยนะครับผมเคยเล่นในตำแหน่งกองกลางอะมาแล้วแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมิดฟิลด์ธรรมดาอะไรเนี่ยเคยเล่นกันมาหมดแล้วแต่อินเนียสตาเนี่ยสามารถแบบรักษาสถิติเอาไว้ได้ทำให้เขาเนี่ยไม่เคยโดนใบแดงเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าเล่นมาตั้งแต่อยู่บาร์ซ่านะตอนนี้อายุก็ปาเข้าไป38แล้วเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ารักษาสถิติได้แบบยอดเยี่ยมมากๆอ่ะเพราะว่าแบบด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้เป็นนักบอลที่เพิ่งเล่นมานานถูกป่ะเขาเป็นนักบอลที่เล่นมานานมากๆแล้วอ่ะแบบเข้ามาในชุดใหญ่ของบาร์ซ่าได้ตั้งแต่อายุ 18อ่ะแล้วตอนนี้ 38 แล้วอะครับก็ผ่านมา 20 ปีแล้วถูกไหมอินเนสตาเนี่ยลงเล่นไปเกือบพันนัดนะครับผมเรียกได้ว่า 900 กว่านัดอ่ะไม่เคยโดนใบแดงแม้แต่นัดเดียวเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากจากนั้นเองนะครับผมคนถัดไปกันเลยดีกว่านะครับคนถัดมานี่เรียกได้ว่าแขวนสตั๊ดกันไปแล้วนะครับส่วนอินเนสตาเนี่ยยังมีโอกาสโดนอยู่นะคนต่อมาเนี่ยไม่โดนแล้วนะครับผมนั่นก็คือมิเชลพลาตินีหนึ่งในผู้เล่นในตำนานของฝรั่งเศสนะครับผมที่สร้างชื่อกับการเล่นกับยูเวนตุสนั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูไม่ทันยุคเขานะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็พูดตรงๆว่าผมเองก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับต้องมานั่งดูคลิปย้อนหลังต้องมานั่งหาข้อมูลย้อนหลังเอานะก็เรียกได้ว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดตลอดกาลเลยนะครับผมสำหรับผมเองนะครับก็นับถือเขาในหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งมากๆถูกไหมเพราะว่าเขาเองถือได้ว่าเป็นตำนานแห่งโลกฟุตบอลเลยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลแนวรุกที่มีประสบการณ์แล้วก็ถูกยกย่องมากที่สุดนะครับลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับเกือบ400 เกมเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่เคยโดนใบแดงแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับก็เลยหยิบยกตำนานคนนี้เนี่ยมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยเหมือนกันจากนั้นนะครับผมนักฟุตบอลคนถัดไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่กำลังฟอร์มร้อนสุดๆเลยในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือคาริมเบนเซม่านั่นเองนะครับแม้ว่าจะเคยมีเรื่องของวาบูเอน่าที่เป็นเรื่องแบบคดีนอกสนามอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมก็เรียกได้ว่าอันนั้นน่ะเราไม่นับนะครับผมเพราะมันไม่ใช่ใบแดงถูกป่ะ ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยเบนเซม่าเรียกได้ว่ามีปีที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะครับและตลอดอายุการค้าแข้งของเขาเนี่ยที่ตอนนี้จะเรียกว่าเขาแก่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอจะมีอายุแล้วแหละครับอายุก็ปาเข้าไป34 ปีแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยก็ไม่เคยโดนใบแดงด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ผมแบบเฮ้ยงงอ่ะไม่น่าเชื่อว่าแบบเฮ้ยเขาไม่เคยโดนเลยเหรอวะเจ๋งมากๆเลยนะครับการเล่นทั้งหมดของเขานี่เรียกก็ได้ว่าก็เยอะไม่แพ้กับอินเนสตาเลยถูกไหมอินเนสตาเนี่ยโอ้900เกือบจะพันเกมอยู่แล้วนะครับเบนเซม่าเองนะครับผมก็แตะหลัก800แล้วเหมือนกันนะครับก็ยังไม่เคยโดนใบแดงเลยต่อจากนั้นเองนะครับผมคนถัดไปเนี่ยก็ยังอยู่กับทีมราชันชุดขาวอีกเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือราอูล กอนซาเลสอดีตกองหน้าในตำนานนะครับผมคนนี้เนี่ยลงเล่นมากกว่า 1,000 นัดนะครับย้ำนะครับว่า 1,000 นัดนะเยอะมากๆเลยนะครับผมตัวของเขาไม่เคยโดนใบแดงเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมใบเหลืองเนี่ยยังไม่ค่อยจะได้เลยด้วยซ้ำนะครับให้ลองทายนะครับผมว่าเล่นมาเป็นพันนัดเนี่ยโดนใบเหลืองไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมคือเรียกได้ว่ามันน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนนัดที่ลงนะครับราอูเองเนี่ยได้ใบเหลืองมาตลอดชีวิตการค้าแข้งของเขาอะเพียง50ใบเท่านั้นเองจากนั้นเองนะครับผมไปที่คนถัดไปกันเลยดีกว่านะครับคนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะคุ้นชินกันนะครับนั่นก็คือตัวของฟิลิปลามนั่นเองครับซึ่งคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่โดนใบแดงได้แบบปาฏิหาริย์สุดๆเลยถูกไหมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นในแนวรับนะครับแต่แบบว่าผู้เล่นในแนวรับอ่ะมันดูแบบจะต้องปะทะกันบ่อยต้องมีการฟาวล์บ่อยถูกไหมมันก็แบบดูจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากๆอ่ะกับการที่ว่าจะไม่เคยโดนใบแดงเลยใบเหลืองอันนี้แน่นอนอยู่แล้วต้องเคยโดนนะครับผมก็เรียกได้ว่าตลอดการเล่นกว่า760นัดของฟิลิปลามเนี่ยนะครับผมโดนใบเหลืองมาก็แค่60ใบเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับผู้เล่นในแนวรับมาถูกไหมเพราะเรียกได้ว่ามันต้องมีการตัดฟาวล์การปะทะกันอะไรบ่อยอยู่แล้วก็ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นที่รักษามาตรฐานได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็อยากยกตัวอย่างผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยมาเป็นเหมือนแบบอย่างที่ดีให้กับนักฟุตบอลก็แล้วกันว่าเป็นคนที่เคารพทั้งกติกาในเกมแล้วก็เป็นคนที่เคารพคู่แข่งด้วยนั่นเองครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ